วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพานะคะไปชมนะคะ โรงเผาถ่านนะคะ ที่ผลิตนะคะ น้ำส้มจากไม้นะคะ เพื่อไล่นะคะ แมลงต่างๆนะคะ ตามสวนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ น้ำส้มควันไม้นี้นะคะ เป็นน้ำส้มที่ผลิตนะคะ จากการเผาถ่านนะคะ กระบวนการในการเผาถ่านนะคะ หนึ่งเตา
เหมือนกันแค่ตาโลกนี่เหรอ
นะคะ ปกติแล้วพ่อก็จะใช้ในส่วนของพวกกิ่งไม้ต่างๆอะค่ะ ที่อยู่ในสวนนี่แหละค่ะ มาทำ เผาถ่านนะคะ เพื่อให้ได้น้ำส้มควันไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำส้มควันไม้นะคะ ว่าออกยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการผลิตนะคะ หนึ่งเตาค่ะ กว่าจะได้หนึ่งลิตรนะคะ ใช้เวลานานมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผลผลิตของตัวน้ำส้มควันไม้นะคะ
ไปนอกเห็นควันขึ้น เห็นควันเราต้องต่อเลย
อืม นี่นะคะ ให้ดูนี่นะคะ จะเป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ เห็นควันไหมคะ
เนี่ยตอนนั้นเย็นรอรอเย็นรอเย็น
เออ นี่หล่อเย็นนะคะ นี่ค่ะ ตามุ่งค่ะ อันนี้วิธีการนะคะ ก็จะใช้น้ำนะคะ เติมน้ำ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำเย็น เปลี่ยนบ่อยๆ เนี่ยเติมน้ำเย็นลงไปพอตอนนี้ปกติมันจะร้อน พอเติมน้ำเย็นลงเรื่อยๆมันออกทางนี้ เติมทางนี้ออกทางนี้ นี่จะเย็นเย็นไอ้น้ำมันไอ้น้ำไปควบควบแน่นอย่างนี้แล้วก็ไหลดำไปตรงนอนนู้น เนี่ย พอพอพอควันน้ำส้มที่มันออกจากเตามันก็ผ่านผ่านความเย็นตรงนี้ มันก็ผุนควบแน่นมันก็ไหลไปลงในนั้น ส่วนส่วนที่เหลือมันก็ขึ้นไปข้างบน
เห็นไหมคะ กว่าจะได้แต่ละหยดใช้เวลานานมากค่ะ อันนี้จริงๆแล้ว พ่อรู้ได้ยังไงคะว่ามันทำอย่างนี้
ก็คิดอะไรคิดอะไรจินตนาการเนี่ย จินตนาการนะแต่ว่าเคยเรียนพื้นฐานมาบ้างการรอเย็นความร้อนของเครื่องยนต์ เคยเคยเคยเรียน พื้นฐานมาแล้ว เมื่ออยู่มัธยมสมัยนู้น หลาย หนุ่มๆเนอะเป็นนักเรียนเลยเคยเรียนประสิทธิ์ พื้นฐานมาแล้วแหละรู้ว่าทำล้อเย็นยังไง
เก่ง โอเค นี่นะคะ จะเห็นข้างบนควัน
ความรู้แบบนู่นสมัยก่อนก็เขียน เขียนทำ ทำเครื่องยนต์หล่อน้ำเย็นในลูกสูบมันเหมือนกันอันนี้ความร้อนมันก็ควบแน่น เนี่ยพอมันบดพอว่าสักสองสามสี่ชั่วโมง ไอ้ตัวนี้มันเริ่มร้อนเราก็เปลี่ยนน้ำอ่าเติมแบบนี้
เติมวันละกี่รอบคะพ่อ
วันรอบสองรอบก็พอแล้ว
โอเค
พอนู้นไม่ค่อยหลุดเราต้องเปลี่ยนแสดงว่าตัวนี้มันร้อน พอตัวนี้มันร้อน น้ำจะไม่หยดอันละพอน้ำเย็นมันจะหยดหยดเร็วหยดบ่อยสองสองสองหยดหยดหยดเร็วกว่า
อืม
เพราะมันปั่นปั่นน้ำเย็นตรงนี้
นะ อืม ควันน้ำส้มตัวนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
โอ้ไล่แมลงเชื้อรากันตาไม้ตาไม้ ไล่ไล่แมลงทางทาง บางชนิดนะไม่ใช่ทุกชนิด
อืม
ของของพิกเซอร์พิสิทธิ์เนี่ยแกเขียนไว้หนังสือพิมพ์พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ดู
อืม
ด็อกเตอร์พิสิทธิ์เขียนไว้ในนิว มีข้อมูลผมเก็บมาไว้ ตั้งเนี่ยสิบแปดปีแล้วเก็บมาไว้
พ่อก็เลยเอามาลอง
เรื่องเตานี้ก็ทำมา ทำมาประมาณสิบสองปีแล้วใช้ มันลังกาเป็นจากเมื่อก่อนนั้นก็เปลี่ยน ความร้อนกลัวลุกจากไฟ
อืม
ก็เปลี่ยนเป็นเบื้อง
ส่วนหนึ่งที่สวนที่นี่ไม่ค่อยมีแมลงเพราะว่าพ่อใช้ตัวนี้ฉีดด้วยใช่ไหม
จีดใช้จีดแต่มันนั่นมันมันไม่ไปทุกแมง
อืม
แมงบางชนิดมันก็ไปบางบางบางชนิดมันก็ด้านนะมันมันเหมือนกับกับคนบางคน บวยวายมันมินฉุนฉุนก็ไม่อยู่แล้วแต่บางตัวมันอยู่ฉุนก็อยู่
อืม แสดงว่าไล่แมลงได้แต่ก็ไม่ทุกชนิดนะพ่อนะ
เดี๋ยวผมปลูกผมปลูกปลูกปลูกในสวนนี้ ใช้ ใช้จับของบ้างตอนหัวรุ่ง หัวรุ่งก็ใช้ใช้กล้วยส่องจับบ้างเพราะเราไม่ใช่แปลงใหญ่เนี่ยแปลงส่วนตัว ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้สารเคมี
โอเค
เนี่ยเอาตัวนี้ไปจีดก่อน ไอ้พวกที่ไปมันก็หนีไป แล้วก็เหลือที่อยู่เราก็ใช้วิธีจับออกกลางคืนมันอยู่ที่ใบไม้เราก็จับ
อืม
เนี่ย คิดดูดูดู
พ่อขายขวดเท่าไหร่คะ
ไม่ใช่
ลิตรละเท่าไหร่เอ่ย
พวกตัวนี้ ขายที่บ้านลิตรนึงละสี่สิบบาทนี่
ขายลิตรละสี่สิบบาท
ขายถูกเพราะบ้านเราไม่ไม่มีคนรู้จักอะไร
อืม
เลยเลยทำเป็นเป็นโบจัว อันนั้นแหละเอา เอาไอ้ข่าวสารที่ทางหนังสือพิมพ์เดนิวที่เขาเขียนมาไว้ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วเอามาใส่เป็นสำเนาแล้ว เอาไปแจกไอ้เขาเพื่อนก็เลยรู้ จะมีความรู้บ้างว่าใช้อย่างนั้นเขาก็บอกไว้ในนั้น
ว่า โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอาดูในในไอ้สำเนาที่ที่ที่ตาตายเอาไว้แล้ว
โอเค ก็อ้างอิงจากหนังสือพิมพ์ว่าตัวน้ำส้มควันไม้นี้เป็นน้ำส้ม
เดี๋ยว น้ำส้มควันไม้ไล่มายุงเผาถ่านนอกจาก ไล่ถ่านแล้วยังได้น้ำส้มไล่แมลง
โอเค
หัวข้อมันมี เมื่อสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ลูกผมเก็บมาไว้เป็นเป็นข้อมูลของดรพิจิตร ที่เขียนลงในหนังสือพิมพ์เดลินิ ที่ในหน้ากระดาษ การเกษตรบนกระดาษ
พ่อจะเพิ่มอีกสองเตาไหม
ไม่ต้องละปึ้มเพิ่มเพิ่มเตาพอแล้วพอเศรษฐกิจพอเพียงมีไม้ในสวนนี่พอ
โอเค ได้
อ่า
โอเคค่ะ ถ้างั้นขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณครับคุณคุณโชคดีลูก